นะครับ ผมเอามาใช้มันจะปัด ไม่เอี่ยมนะบริเวณตรงร่องหลายคนก็รีวิวว่าจะทนกว่า เพราะเหมือน สินค้า OEM ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว All New D-Max วี จี เอส สองพันสิบสอง นะครับ ใช้ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า นะครับ ผมใช้ ยี่สิบสอง สิบเก้า นะครับ สำหรับ ใครที่ไม่เคยเปลี่ยนหรือสุภาพสตรีก็สามารถเปลี่ยนได้ มันจะมีสัญลักษณ์ขีดให้เรากดลงนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ดึงลง แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาออก บริเวณการกดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตดูสัญลักษณ์บนตรงนี้เขาบอกให้ชี้ขึ้นนะครับ เราก็ใส่ตะขอเข้าไปดึงขึ้นเลยครับ ให้มันล็อก จะล็อกกับก้านเหล็ก ดังนั้นก็ เอาลงครับ ถ้าเกิดหากชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วย